เดี๋ยวที่รักจุกอยู่ไอ้ย่าที่รักจุกโอ้โหจุก step จุกแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโอ้โห ร้าน Ghost Shop บริการเติม Robux เรท สี่จุดสี่ ถึง แปดจุดห้า รับกด game pass และผลปีศาจ map Blox Fruits และ King Legacy เนาะ กด Gems แบบ All Star และยังกด Gems ในแบบ Anime Mania อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ร้าน Zenitsu Store บริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผล rate แปด กด game pass และกดเพจ rate แปด map Blox Fruits กด game pass rate แปด และกดผล rate แปด map King Legacy และยังไม่พอยังมีในส่วนของการกดเพจ map All Star Tower Defense อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ โยก็ขอสวัสดี แหมอ้วนอะ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะแหมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าอ่า Action Tower Defense นั่นเอง ซึ่งก็เป็น map แนว Tower Defense นั่นเองนะ แล้วก็เป็น map ที่สร้างได้ไม่นานนี้นั่นเอง เพิ่งสร้างเมื่อเดือน หก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็เพิ่งทำการอัปเดตเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วด้วยนั่นเองนะ เออ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มาเล่นกับสุดที่รักกับแฟนของเราของพี่อีกเช่นเคยนะทุกคน แต่ว่าที่รักพูดไม่ได้นะว่า <laughs> เธอเลอ เลอโอ้เลอใส่ทุกคนด้วยนะคะ ก็คือ อ่ะ อ้าวอ้วนหายอ้วนไปไหน เดี๋ยวอ้วนไปไหนนะ ยังอ่ะ อ๋ออ้วนไปอยู่ตรง Summon Tower นี่เอง อ่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคนว่าคืนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องพูดคนเดียวนะ เพราะว่าไมค์ของแฟนเนี่ยพังแล้วทุกคน เออ ต้องขอ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไมค์ของแฟนพังนั่นเอง ก็อาจจะต้องพูดคนเดียวนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาทำการเล่นแบบนี้กับแฟนนั่นเองนะ ซึ่งมันก็น่าสนใจแล้วก็คนเล่นเนี่ยหลักพันเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเออ ก็น่าสนใจอยู่ มา เดี๋ยวจะมาทำการลองเล่นกันดูนะ โอเค เดี๋ยวนะคะขอทำการอธิบายนิดนึงนะครับอ้อยนะ อ่ะ <laughs> โอ้โอ้ อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับในส่วนของอ่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีในส่วนของหัวข้อให้เลือกตั้ง ห้า หัวข้อเลยนะ อันแรกเลยจะเป็นการ summon นั่นเองหรือว่าการ summon tower มานั่นเอง ซึ่งการ summon tower ก็อยู่ตรงนี้เลยที่อยู่กับแฟนเนี่ยเห็นปะ summon tower ก็จะเป็นการอ่าบอกในส่วนของตัวน่าจะเป็นคล้ายๆกับตัวละครนะทุกคน ถ้าให้เปรียบเทียบกับ All Star นะ มันก็จะเหมือนกับตัวละครที่เอาไว้ป้องกันฐานนั่นเอง เราก็ทำการสุ่ม summon ตรงนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนั่นเองนะว่าเปอร์เซ็นต์ตัวไหนมันออกหายากสุดนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเหมือนเป็น อืม push skill เหรอ skill will be restock อันนี้เหมือนจะเป็น skill ที่เอาไว้ช่วยป้องกันฐานนะทุกคน ซึ่งก็เหมือนจะต้องทำการอ่าซื้อหรือเปล่า ต้องทำการสั่งซื้อ ใช่ ต้องซื้อทุกคนได้เหรียญนะ อ่ะ ไหนดูซิที่รักไปไหนแล้วเนี่ยหืมไหน อ๋อ อ๋อ <laughs> อ่ะ อ่ะที่รักอ๋อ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  อ่ะ อ่ะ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 อ้วนอ่ะเถอะเมอ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Tower นั่นเอง หรือว่าคล้ายๆกับ My Inventory ของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะมีด้วยกันสามอย่างนั่นเองนะ เริ่มต้นเนาะ อันนี้คือก็แบบเอาให้มาเลยตั้งสามอย่างนั่นเอง นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะบอกในส่วนของค่า stats ของ Tower ของเรานั่นเองนะ โอเค แล้วก็มีการ evo ด้วยนะทุกคน มีการอัพพลังด้วย เออ ก็ถือว่าโอเคนะ ต่อไปจะเป็นการระบบ quest นั่นเองทุกคนเห็นปะระบบ quest มันก็ทำการล็อกอยู่นะ มันจะมีหัวข้อเงื่อนไขนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเราทำตามหัวข้อเงื่อนไขสำเร็จเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลมาตามจำนวนเลยที่มันบอกได้นั่นเองเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย Daily Quest เป็นการบอกในส่วนของ quest รายวันนั่นเองทุกคน อืมโอ้อ้วนโอ้น่ารักจัง <laughs> โอ้โอ้ <laughs> แหม อ่ะ ทุกคน อ่ะอ่ะต่อไปจะเป็น shop เอออ๋อไปกด shop แล้วเด้งมานี่เลยทุกคน ไม่น่าไปกดเลยนะ เออ ก็จะเป็น shop ประมาณนี้เลยนั่นเองนะ เห็นปะเออกด shop มา มันก็จะไปตรง skill store เห็นไหมทุกคน อืม โอเค แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น skill ของเรานั่นเอง skill เริ่มต้นก็มีให้มาอันหนึ่งนะ อ่า เหมือนจะเป็นการฟื้นฟูในส่วนของ เอช พี Tower ของเรานะ ซึ่ง cooldown มันก็บอกด้วยว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนั่นเอง อ่า โอเค ส่วนปุ่มการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้ ปุ่มปิดเสียง มีการใส่โค้ดนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เนาะ ส่วนข้างล่างจะเป็นค่าของ น่าจะเป็น gem แล้วก็เงิน เอ็กซ์ พี จะเหมือนคล้ายๆกับ Level Up ของเรานั่นเองเนาะ ส่วนไอ้ตรงช่องนี้เนี่ยจะเป็นการปลดล็อกช่อง Tower เนาะ สวมใส่ได้ถึง หก ตัวนั่นเอง แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill นั่นเอง โอเคไหมที่รัก โอ้โห โอ้โห หมุน หมุนติ้ว อ่ะ เดี๋ยวจะไปทำการเล่นในส่วนของ อ่า ครั้งแรกเลยนะคน อันนี้คือเล่นครั้งแรกกับแฟนเลยนะ อันนี้จะเป็น Story Mode นั่นเองเนาะ ซึ่งสามารถเล่นกับคนอื่นได้นั่นเอง ให้เขาสร้างเหรอ อ๋ออ๋อไอเคียค่ะอ๋อ <laughs> โอเคทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการเลือก map นะ ซึ่ง map ตอนนี้มีอยู่ด้วยกันสี่ด่านนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่านแยกย่อยออกมานั่นเอง อันนี้จะเป็นของรางวัลเนาะ ที่มันจะได้มานั่นเอง mission one อ่ะเดี๋ยวทำการ select ก่อน อ่ะ ไหนดูสิ สร้างสี่คนดูจะได้เห็น โอเคครับผม อ่ะเขาทำการสร้างแล้วเรียบร้อย เอาเข้ามาเยยนี่ทุกคน อ่ะ สามารถเข้าได้สี่คนนะ มากด start เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูซิว่าหน้าตาของด่านเนี่ย แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยมันจะเป็น มันจะแตกต่างจาก Tower Defense อื่นๆอีกหรือเปล่า นะ เอ๊ะ ทำไมเขามีลังไม้กับขวานล่ะ มันก็มี <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แท็บ อันนี้จะเป็นที่ heal หรอ ตรงน้ำพุ อันนั้น monster เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแท็บ build tower or attack enemies to protect the castle อ่า ตรงนี้อัพเปล่าอ่ะ ใช่ไหม อ๋อ น่าจะเป็นธนู อ๋อ นี่เหมือนเป็นเส้นทางที่ monster จะอันนี้เหรอ เดี๋ยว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 เขาเอ่อวางไว้ตรงกลางน่าจะโอเคกว่า อ่ะ อ๋อ อัปเกรดโดยการใช้ลังไม้ เอาใช้ขวานตี monster ได้ด้วยอ้วน โอ้โห epic จริงๆ อ่ะ มีการบอก damage ตรงทางด้านขวาด้วยนะ โอ้โห อ่า นี่นี่ อ่า อัปเกรดสี่ขั้นนะทุกคน ไหนดูซิ สามารถ sell ได้ โอเค มา ไอ้ยะ อาวุธของที่รัก โอ้โห เครื่องปาหินนะไอ้ยายายามีการ next wave มีอยู่ด้วยกันสิบ wave นะ โอเค แล้วก็เหมือนเลือดของเขากับอ้วนจะโดนโจมตีจาก monster ด้วยก็ต้องไปฮิวตรงนี้ โอ้เอ้ย map ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อัปเกรดให้ให้ให้ของอ้วนได้ไหมเนี่ยเขาอยากรู้จัง ไม่ได้หรอ มันจะต้องอัปเกรดของตัวเองได้แค่ของตัวเองอะเดี๋ยวทำการเอา อันนี้คืออะไรอะระเบิดหรือเปล่าเขาลองวางดูสิ Bal The Castle Fountain can restore เอช พี อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นสองวิธีการเล่นนะ อันนี้เหมือนจะเป็น อันนี้หรือเปล่า อันเนี้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเขาสร้างดีกว่า มันเหมือนเป็น เอ่อ คล้ายๆกับกำแพงเหรอ มาวางทำไมด้านหลัง <laughs> เขาไม่รู้เขาวางกันไว้ก่อนไงอ่ะเขาขายก่อน โอเค ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นกำแพงป่ะอ้วนเขาวางกันกันไว้ก่อนละกัน วางได้แค่สี่อัน อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวทำการ วางอีกอันหนึ่งกัน อ๋อ ใช่ โอเคครับผม อันนี้ก็ตามที่ที่รักบอกนะ ก็จะเป็นกำแพงเอาไว้ให้พวกมอนมันตีไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทำการอัป เกรด กำแพง เออ ให้มันอึดขึ้นนะ โอเค อันนี้ก็จะมาจะแพงขึ้นด้วยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวทำการ heal ก่อน ส่วน skill Q เนี่ยมันจะเป็นการที่จะเป็น heal tower เดี๋ยวเราค่อยลองใช้กันดู damage อ้วนเยอะเกินไปไล่ฟัน อ๋อ damage เขาเหรอ อ๋อ damage เขาเท่าไหร่ อันนี้พูดจริงๆคือเขามองไม่เห็นนะ เพราะว่าจังที่อ่านมัน เขาหมื่นกว่าละ โอ้อ้วน <laughs> โอ้ดูดิ <laughs> อ้วนไปไกลกับเขาแล้วว่าโหดจังเลยแค่ละโอ้โหดจริง อ่ะก็เอ้ยเป็นการเล่นครั้งแรกของเรากับแฟนของพี่นะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวขอ อ่า อ่าไหนๆก็นี้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูสิ อ่าก็หนูว่าว่าป้องกันไงเขาโจมตีอายะว่าใส่ damage and เขาใส่ support ไงโอ้โห เป็นอะไรที่ epic จริงๆ เอ้ยเดี๋ยวเขาลองใช้ skill ดูซิเห็นบอกว่ามันจะ heal tower หรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง cooldown ประมาณหกสิบวินะทุกคน เอ้ยไม่ใช่หกสิบวิหนึ่งร้อยยี่สิบวิทุกคนขออภัย เออ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการนี่นะ เขาอยากรู้จังถ้าเขาตายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะถ้าเลือดฮิวเขาตายเนี่ย คิดว่าเขาจะกลับมาเกิดใหม่ไหมนะ <laughs> เขาอยากรู้อะต้องลองแล้วปะโอเค เดี๋ยวเขาจะเป็นคนที่โดนทดสอบเองนะทีหลัง อ่ะเขาอยากรู้อะ อ่ะดูสิทุกคนว่า ถ้าเลือด เอช พี ของเรามันหมดเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เขาตายแล้วเนาะ แล้วก็ อ๋อ ก็กลับมาเกิดใหม่ อ๋อ เขาก็กลับมาเกิดใหม่อยู่ดีอ้วน แล้วก็เลือดก็กลับมาฮิวให้ตรงบ่อน้ำ โอเค ไอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตรงบาเลชมัน อันนี้ได้แค่สี่ สี่อันนะทุกคน เดี๋ยวทำการอัพ อันนี้ก่อน ต้องทำการวางกำแพงให้มันดีๆอ่ะ อันนี้ก็คือวางแบบมั่วมากทุกคน เดี๋ยวขอทำการอัพไปก่อน อ่า โอเค skip next wave ได้ โอเคเขา skip next wave ไปกัน เลือดของปราสาทจะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวดูซิ อืม เขาใช้วันตีอืออือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาอยากลองเปิดเสียงเอฟเฟกต์ในเกมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเขาขอเปิดนิดนึงนะครับอ้วน แป๊บเดียวค่ะ มาเดี๋ยวขอลองเปิดกันดูนะทุกคนหนึ่งสองสาม อ่า เหมือนเป็นก็มันก็เป็นเสียงโจมตีธรรมดาทั่วไปเลยทุกคน อ่ะ อ๋อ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 เขาจะตายเขาจะตาย อ่ะ ไปทำการฮิวกันทุกคน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวทำการปิดเสียงกัน อ่า โอเค เดี๋ยวดูซิ อ่า ตอนนี้วางตรงที่ยิงธนูไปสองอัน ถ้าเขาวางอีกสอง มันวางได้กี่อันนะ ไหนดูซิที่รัก ถ้าเขาตาย ถ้าเขาตาย จะไม่ได้เวลขวาน อ๋อ จะไม่ได้เวลขวานเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อจะไม่ได้เวลขวาน โอ้ อย่างนี้ก็ อย่า โอ้ อย่างนี้ก็ อ่า อย่า อย่าตายบ่อยเลยนะทุกคน ต้อง เราต้องได้เวลขวานมา ด้วยนะ เออ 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 โอเคเดี๋ยวขอทำการเรียบร้อย อืม ที่รักบอกว่า เขาตี damage เก้าสิบละขวานเขา ไอ้ยะ เก้าสิบ โอ้ ไม่ธรรมดาที่รัก โอ้โห ตั้งเก้าสิบแน่ โอ้ เขาไม่น่า เขาไม่น่า เขาไม่น่าตายเลย <laughs> โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แซด อ่ะ เดี๋ยวทำการ next wave มันจะเป็น เอ่อ wave สุดท้ายแล้ว หนึ่งร้อยห้าละ โอ้โห อ้วน อย่างแรงเลยนี่ <laughs> อ้วนแรงมาก โอเค โอ้ย บอสมาแล้วทุกคน บอสจะเป็นเหมือน เป็นตัว อ๋อ เป็นตัวนี้นี่เอง ไปช่วยตีก่อนนะ โอเคมา โอ้ย แรงแรง มันโจมตีแรงมากทุกคน อ้วนไปกลับบ้านกันก่อนแหละ โอ้ย เขาก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน ไม่ไหว แหละ เดี๋ยวทำการอัพระยะไกลกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำการ ต้องฮิวเลือดให้ป้อมด้วย เดี๋ยวที่รักจุกอยู่ ไอ้ย่าที่รักจุก โอ้โห จุกสเต็ปจุกแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้โห <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ชนะแล้ว เย้ ใช้เวลาแปดนาทีนะ เพราะว่าที่รักจุกนั่นเอง <laughs> แพ้ของที่ทำการจุกนั่นเองนะคะ โอเคก็ อ๋อ พอ อ่า พอเขา กดตรงนี้มา มันก็จะมาที่หน้าล็อบบี้หลักเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเคก็ private server นะ เมื่อกี้คือ อ่า พี่กับแฟนพี่เนี่ยอยู่ใน private server อยู่นะ แต่ว่าถ้าเรากดกลับมา อันนี้เนี่ยก็จะกลับมาที่เซิร์ฟหลักนั่นเอง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็จะมีตรงนั้นนะ ทุกคนจะเป็น Infinite Mode เนาะ ถ้าใครอยากลองไปเล่นก็สามารถไปเล่นได้นั่นเองนะ อืม มันน่าจะใช้เวลานานพอสมควร แต่ว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยน่าจะดีอยู่ จูให้มอนโดนป้อมตี ไอ้ยะ เป็นการจูที่ epic มากที่รัก เขาเห็นแหละ เป็นการจูให้ไอ้ป้อม ป้อมธนูมันตีว่ะ โอ้โห เป็นเพราะที่รักแท้ๆมันตีป้อมเราไง อ๋อ โอเคครับผม อ่ะ โอเค ต้องลากมันออก อ๋อ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเขาทำการรับอันนี้ก่อน อันนี้คือ quest เนาะ ได้ gems มา ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ อ่ะ อ่ะที่รักไปไหนแล้วอะไปสุ่มเหรอ เดี๋ยวเขาลองกดไปดูซิที่รักอยู่ตรง summon หรือเปล่า อ๋อ โอเคครับผมที่รักอยู่ตรง summon นะ summon เนี่ยจะต้องใช้ gem ในการซื้อเนาะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ขอจบกับการรีวิวในส่วนของ map ที่มีชื่อว่า Action Tower Defense นั่นเองทุกคนโอ้โหแล้วดูที่รักเต้น อืมตามุตแต่มิเชียว <laughs> อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อย่าลืม โอ้โห กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ย ใครจะให้เล่นแบบไหนสามารถบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือว่าไปโพสต์ในชุมชนก็ได้นะทุกคนไปบอกในชุมชนก็ได้เช่นกันเนาะ ลองอ่านทุกคอมเมนต์นะ แต่ว่าบางเมนต์เนี่ยถ้าไม่ได้ทำตามกฎสองข้อเนี่ยจะขอไม่ทำการเล่นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวทำการอ่าก่อนจบคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องแฟนสุดที่รักไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เฮ้ The Fish อ้วนค่ะ <laughs> อ้วนวิ่งเร็วมากอะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยวิ่งเร็วอย่างกับ The Flash นะทุกคน